นิทานอีสปเรื่องหมูป่ากับหน้าไม้ หมูป่าตัวหนึ่งมีนิสัยเกเรเที่ยวอันธพาลไปทั่วขอบทำร้ายและรังแกสัตว์ต่างๆวันหนึ่งขณะที่มันไปเดินเล่นแถวต้นไม้ใหญ่ที่นายพรานกำลังทำการดักสัตว์อยู่มันเห็นหน้าไม้ของนายพรานวางไว้ ด้วยความที่มันไม่รู้จักว่าหน้าไม้คืออะไรจึงคิดจะหยิบขึ้นมาเล่นนายพรานเห็นจึงพูดว่าเจ้าอย่าหยิบมันขึ้นมาเล่นนะมันอันตรายเจ้าอาจตายได้สิ่งนี้นะหรือที่ท่านบอกว่ามันอันตรายข้าไม่เชื่อท่านหรอก ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยหมูป่าจอมเกเรไม่เชื่อฟังหยิบหน้าไม้ขึ้นมาเล่นด้วยความคะนองมันจึงเกี่ยวหน้าไม้ทำให้ลูกดอกพุ่งเข้าปักตรงหัวใจตายทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อผู้ใหญ่ตักเตือนด้วยความหวังดีผู้น้อยควรเปิดใจรับฟังพุทธภาษิตคนพาลมีปัญญาทรามย่อมประกอบแต่ความประมาท